โอ้ยโอเคนะครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่ผมสุยสองวันนี้กันกับ UHC Run นะครับซึ่งผมได้ถูกแนะนำให้เล่นเกมนี้โดยพี่ซีโร่พี่สี่นะครับผมก็อย่างที่ท่านผู้ชมเคยเห็นในคลิปที่เขาถ่ายแล้วลง YouTube ไปนะก็คือผมมาเล่นครั้งแรกกับครั้งที่2อันนี้เป็นครั้งที่5ที่ได้มาแตะมินิเกมนี้แล้วนะครับผม ก็อาจจะไม่ค่อยรู้อะไรมากนะแต่ที่รู้คือเราลืมใช้ Resource Pack PVP ครับผม รอแป๊บหนึ่ง เปลี่ยนไม่นานนะแป๊บเดียว เฮ้ยไม่ใช่แมปผี เฮ้ยเปลี่ยนผิดปะวะ เออน่าจะถูกแล้วแหละ เดี๋ยวผมว่าผมตัดมาเยอะแล้วนะทำไมมันออกอยู่นี่ ชุบ ชึบชึบ Active Damage โอเค Damage จะเข้ามาแล้ว ชุบ ก็นะครับเราเป็น part แรกของ Channel ผม คงจะไม่ได้มีอะไรดีเป็นพิเศษนะฮะถือว่าเรายัง part แรกเรามาเราไม่ได้ชนะเลยแน่ๆเวลาก็มีคลิปให้เขาดูกันนะฮะไม่เป็นไร อะไรก็ไม่เป็นไรตอนเลยเฮ้ย เวลาอยู่ห้องแอร์และ PVP มันก็ ลดหย่อนประสิทธิภาพการ PVP ลงไปเล็กน้อยนะซึ่งตอนนี้เราอยู่ในห้องแอร์นะฮะเราจะ มือแม่งมือเท้าเย็นไปหมดเลยนะฮะตอนเล่น L เนี่ยมันไม่เป็นอย่างนี้นะฮะ L มันคนละอย่างกัน คือเวลามัน drop นี่มัน drop เป็นไม้น้ำตาลหมดเลยนะ และมีโอกาสการ drop แอปเปิลทองอยู่ในแต่ละต้นด้วย คือตอนแรกเขาบอกให้ลงเหมืองก่อนใช่ไหมแต่อย่าเพิ่งรีบร้อน เราต้องหาเนี่ยนู่นหาเนื้อหมูเนื้อวัวอะไรก่อน ชูก้าเนี่ยมันเกิดเยอะเยอะ โอ้โหตัวนี้4อันจัดไป โอเค มันไม่มีพวกวัวพวกหมูเลยเหรอ แถวเนี้ย เอาจริงสิ เอาจริงดิ อาหารอะ วันไอวอนอาหารมากเลยตอนนี้ คือเราไม่ได้อยู่ในสวรรค์นาด้วยไม่ใช่อะไรฮะ แล้วคือเวลามันผ่านไป16นาทีแล้ว ซึ่ง ตัดแม่งตรงนี้แหละ เสียเวลามากเลยกับการมาเดินหาอาหารเนี่ย ต้องเดินดู ต้องเดินดู เราต้องเดินดู ชึบ damage สัก อือหือ แล้วมันไม่มี fall damage นิดนึง ไม่เป็นไร ยังดีก็ยังดี ได้โปรด มึงไม่มีม็อบเลยใช่ไหม สัก มันเห็นอะไรขาวๆ ไม้ขาวใช่หรือไม่ นี่กระต่าย กระต่ายน่าจะ drop เนื้ออะไรบ้าง แม่กระต่ายครับ drop ให้แค่เนี้ย เพื่อ โอ้ยมีม้า ม้าต้อง drop ดิ จะเหลือเหรอ ไม่มีเนื้อเลยเหรอ เนื้อไม่ drop เลยแฮะ โหสงสัยคนแถวนี้เขาเอาไปหมดแล้วเสร็จแล้วต้องจำใจกินแอปเปิลใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยว เราไปเอาซุปเห็ดได้นี่ ได้โปรด drop ให้ข้าได้โปรด โอ้โห drop อย่างนี้เลย โอ้โห โอเช ขอบใจมาก โอเค พอละ finish ไป ลงเหมืองเลย โอ้โห อุ้ยยาโอ้โห เสียงหมา ถ้าเกิดมีดีเสียงหมาก็หมาบ้านผมเหมือนเดิมนะฮะ ชึบชึบ ไฟมานี่ ชิปกายแล้วลงมาเจอ spider คือไม่อยากได้ damage ตอนนี้เข้าใจไหม ชึบ โอ้ยเจอเหล็กแล้วเว้ย เจอเหล็กแล้ว อุ้ย อุ้ย โอ้โห อย่าเพิ่ง สัก 0.1 ก็ไม่ให้ โอเค อุ้ยเจอทองเลยอุ้ยเจอเลวินเลวิน นึงนึงบล็อกบล็อก บล็อกบล็อกนี่หมาปะไม่ใช่ เออ โอ้ยโอ้ย ยังไม่เจอเพชรสักเม็ด เร็วๆสิเฮ้ย ทุกเวลานี้ค่ะมีค่าทุกนาทีมีเงิน ขอเปลี่ยนอันนี้ก่อน เครื่องมือก่อน ชึบ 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 ชึบชึบชึบ ชึบโอเคพอแล้วเนาะ โอ้เจอทองชิบกาละรีบกดเร็ว โห เหมือนตรงนี้ ช่างยิ่งใหญ่ เหลือเกินโอ้อือหือ โอ้โหทอง ทองขุดทอง ขุดเลย อย่าได้รอช้า Redstone Are you there India? เอ้ย Are you there Diamond Redstone นี้เราไม่จำเป็นหรอก มันจะทำกับดักได้ยังไงล่ะในเมื่อถึงเดธแมท ตอนนี้นะฮะคนที่เสียเลือดไปก็มีเยอะแล้วนะฮะ ยังไม่มีใครตายเลยใช่หรือไม่ โอ้โห ไม่น่าพูดเลยเราเขาตายเลย GG กันเลยทีเดียว โอ้ยมือเท้าหนังเป็นอะไร มือแข็ง มือแข็ง มือช่างแข็งอะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดเสียงแตกว่าเพราะไมค์นะฮะ ยังพันนี้เรายังไม่ได้เปลี่ยนไมค์เลยนะฮะคือไม่อยากเปลี่ยนไมค์จริงๆไม่มีตังค์แล้ว <laughs> จะเปลี่ยนคอมวันเกิดที่ใกล้จะถึงนี้ก็ถ้าเกิดเปลี่ยนไมค์ก็ ไม่ได้เปลี่ยนคอมมาจะเลือกอะไรครับระหว่างไมค์กับคอมใหม่ฮะเราก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว หัวใจเกมเมอร์มันต้องคอมอยู่แล้ว โจโจะ โอ้ยโอ้ยพอผมช่วยที นี่นะผมพอผมแล้วนะ ชึบ อุ้ยหู diamond ได้โปรดเธอซอมบี้ได้โปรดอย่าเพิ่งมา นี่คือโซโล่นะฮะ โหมดโซโล่ถ้าเกิดผมเจอใครทีนี่กูบอกเลยว่าโอกาสชนะเป็นศูนย์นะครับ ทีม2ก็พอถูถ่ายไทยได้นะพอถูถ่ายไทยได้นะครับ โอ้พี่ซีผมเจอแล้วครับพี่ซี ผมเจอสิ่งที่เรียกว่า Nether ได้โปรด อันหนึ่ง อุ้ยโอ้โหโดนอุ้ยโดนเว้ยโดนโดนโดนอยู่โดนอยู่ จุกอยู่จุกอยู่ ไม่อยากโดนเลยอุ้ยเจอทอง เนื้อหาหลักใน UHC ก็คือทองอยู่แล้วฉะนั้นเราต้องขุดทองเยอะๆแล้วก็ diamond เช่นกัน นั่น แสดงว่าตายใกล้ๆนี้ และได้ยินเสียงระเบิดทีก็น่าจะตายใกล้ๆนี้ เจอทองแล้ว โอ้ยเจอคนเฮ้ย ช่างเขาเราเก็บของเราไป แต่ถ้าเกิดเราเข้าไปมันจะมีเบรส ซึ่งผมจำวิธีคราฟยาโหแม่งลืมไปหมดแล้วได้ไงวะเนี่ย อันนี้คือตัวเกม original นะฮะไม่มี mod ผสมนะฮะนอกจาก Resource Pack นะฮะ ผมเกรงว่า spider จะอยู่ใกล้ๆนี้ฉะนั้นเราจะไม่ยุ่งกับมันนะฮะ อุ้ย อุ้ยยิงไหนวะนะ อุ้ย ถ้าเกิดผมไม่ใส่ก่อนเนี่ยมันจะเข้ากี่ damage เนี่ยฮะ ที่คุณเล็กคุณเลยได้ไหมเนี่ย แต่นานเฟอร์ 4 5 6 7ไม่ drop เนี่ยเดี๋ยวตบพัวเลยนะ อุ้ย diamond diamond เจอเพชรเยอะละ ได้ยินเสียงสเกลอุ้ยชัดเจนครับชัดเจน จึ๊บ ตอนนี้มีคนมาแล้วดูเชิงแล้วก็รู้ นั่นไง โอ้โห creeper พร้อมตัว ไหนอะโอ้โห นี่หมดเลยมาหมดเลย นี่มันมาเป็นคอลเลกชันเลย เปิด เปิดเปิดเปิด คือเจอคนเนี่ยผมเกรงว่าถ้าเกิดเราเจอเขาเนี่ยเขาจะระวังลาวาใส่เรา แล้วคือแบบ คือมันยิ่งอยู่ใกล้เท่าไหร่แล้วยิ่งอันตรายฮะ ไม่ใช่อะไร อุ้ยชิบกายลืมดู โทษทีครับโทษทีครับ โอ้หลบได้ไงวะเนี่ย ชาลาเฮดชาลาโอ้โหไดมอนด์ ขุดเลยครับรออะไร หาต่อหาต่อ เวลาเหลืออีก5 นาที กูท้องก่อน ชุบ ชุบอือหือ อือหือไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว สาม ชุบ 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 เร็วๆหน่อยเถิด ยายงยาไม่ต้องแล้ว อืม มันแค่ดวงมันแค่ภาพหลอน เมื่อกี้ผมเหมือนเห็นไดมอนด์นะฮะ สี่ห้า หกเอาแบบเอาที่มันแบบยังไงอะ เอาที่มันแบบโอ้ยเนาะ ปึ๊บ แล้วก็ หนัง ได้แค่3เหรอ ทำชั้นหนังสือไม่ได้เลย แม่งเอ้ย เออช่างมันช่างมันดีแค่ไหนแล้วที่มันมีให้เรา ชุบ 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 ลาพิษก็ขุดมาอยู่แล้วแหละ C ไม่มา protection 1อะ protection protection projectile 2ก็ได้มา โอเค Can I ready to fire sharpness อุ้ยนี่ไง โอเคเราทำได้อีกสองทำเป็นดาบเพชรไปก่อนอันหนึ่ง ทำ anvil anvil เวลาใกล้หมดแล้วครับท่านผู้ชม anvil anvil มานี่ anvil อย่างอื่นเลยคือคราฟก่อน โอ้โหทองเจอโคตรเยอะ ถ้าเกิดเราทำ ผมว่ามันไม่น่าถึง ใช่ป่ะ งั้นเดี๋ยวผมลองดู ถึงไหม โอ้ไม่ถึง 3 4 5ที่เหลือแค่หายเปิ้ลต่อเท่านั้น เดี๋ยว ครับก่อน sharpness มา ได้ sharpness 2แล้วแถวนี้มี diamond อีกไหมเนี่ย ถ้าเกิดเราโอ้โหอยากได้มากเลยแอล sharpness เนี่ย เออช่างมันช่างมัน เดี๋ยวผมต้อง ทำนี่ก่อน เดี๋ยวทิ้งสิ่งไม่จำเป็นไปก่อน โอเคเนาะโอเค ชึบ ไม่จำเป็นของไม่จำเป็น มา อย่างแรกคือเราต้องเก็บลาวากับน้ำก่อนอย่างละถัง แต่มันอยู่โหแม่งอยู่โคตรไกล ชิบ เฮ้ยเดี๋ยวมันเจอ diamond บน diamond ตอนนี้จะทันไหมเนี่ยประเด็นถ้าเกิดเราเจอ และแม่งอยู่โคตรไกล นั่นแหละได้ละน้ำถังหนึ่งเดี๋ยวต้องไปเอาลาวาตรงนี้น่าจะมีลาวาดูเชิงจากแสงสว่าง อุ้ย อุ้ยอะ มา ตีไม่ได้เนาะ14 วิขอพระเจ้าคุ้มครองลูกด้วย น่าจะมีคนมาเอาแล้วดูเชิง จุบ โอเค I am ready ไหน center center อยู่นู่น center อย่างนี้อย่างนี้ center อย่างนี้ คือเราจะต้องเดินแบบ snipe snipe นะฮะ ขอเปิดโหมดระยะแม่งโคตรไกล normal เลย ไม่ไหวแล้วอยากปิดแอร์ป่ะขอปิดแอร์แป๊บนึงครับ โอ้ยโอเคครับถ้าเกิดมีเสียงไมค์อะไรก็ขออภัยด้วย แม่งไม่ไหวแล้วปิดแอร์แล้ว มามามา มา let's do it center นี่อยู่ไม่ไกล รอมือหายรอมือหายเย็นก่อนเถอะรอก่อนเถอะ รอก่อนรอก่อน มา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  คือมันจะมีคนที่มาหาเราก็ได้ต่อเมื่อ ถูกแล้วว่าตอนนั้นจะมีการต่อสู้กันเพราะมีลาวากับน้ำ นั่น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 เฮ้ยจุ๊บ มันน่าดู เฮ้ยอย่าเพิ่งว่ายทางนี้อย่าเพิ่งว่ายทางนี้แป๊บหนึ่ง เฟซใจเพิ่งดังดิ ใจเย็นสิครับเฟซ ไหนฟ้าไหนฟ้า สู้อยู่ขอปิดแป๊บหนึ่ง โอ้ยโอ้ย ทีมกันป่ะน่ะ ไม่น่าทีม นี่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  อือ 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 เริ่มบวกแล้วครับเริ่มบวกแล้วฝ่ายนู้นยังไงครับฝ่ายนู้น ผมว่าผมน่าจะมาใกล้ๆตัวหน่อย จ้ามาแล้ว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  ไม่ต้องดูหลังด้วยไม่ใช่อะไร ไม่ใช่สไนเขาอยู่ดีมีคนอื่นวิ่งมา ตายละเริ่ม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 ละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนายนายนาย border ด้านหลังนายนาย border ด้านหลังนายเฮ้ยเฮ้ยแถวนี้มันอยู่ไม่ได้แล้ว หนึ่งเราต้องค่อยๆหนึ่งเราต้อง safe safe ไว้ก่อนผมรู้ว่าผมอยากบวชนะแต่ผมแบบผมแบบยังไงมันแบบมันเหมือนไม่มั่นใจในตัวเองอะคือแบบความมั่นใจมันหายไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้ ผมก็เลยแบบ ไอชิบหายถ้ากูเข้าไปบวชตัวนี้กูจะตายหรือไม่นั่นแหละประเด็น จุ๊บ อืม ผมว่าฝั่งนู้นนะฮะที่กำลังฆ่ากันอยู่ แต่เราจะไม่ยุ่งนะฮะเราจะไป center กันก่อน center จุดศูนย์กลาง เราที่จริงอ่ะเราถึงแล้ว แต่คือเรายังไม่เห็นมีใครมาเลย ชึบชึบ ชึบมันต้องมีสักตัวหนึ่งที่มันจะตีเรามา ชึบชึบห่างจาก center 55บล็อก คือ border มันเลื่อนมาเรื่อยๆแล้ว แล้วตอนนี้เหลือผู้รอดชีวิต1 2 3 4 5 6 7 8 9ประมาณ9 ถึง 10 คน dead offline <laughs> offline offline จนตายเหลือ8คนแล้วครับตอนนี้ ชิบหาย โอ้โห มันได้ top kill ชิบหายแล้วกูเจอคน รออะไรล่ะครับ เพนสิครับ มือเมื่อไหร่มึงจะหายเย็นไอ้เหี้ยกูกดไม่ลำบาก มึงหายเย็นเถอะ สวัสดีนาย เรารู้ว่านายเป็นคนดี อย่าฆ่าเราเลย นาย นายเรารู้นายเป็นคนดี คนดีก็เผือกแล้ว คนดีก็เพี้ยแล้วนะฮะ มันวิ่งมา โอ้ยจ๋อโอ้โห มันติดไฟด้วย โอ้โห ไม่ นั่นไงครับท่านผู้ชม ไปแล้วเว้ย มันเหมือนมันติด speed ด้วยนะ นั่น กูว่าแล้ว กูเป็นลิงเว้ย ทำไมคือแบบคนแถวนี้มันมีเยอะแยะนะ ทำไมมึงไม่สู้กับเขาทำไมต้องสู้กับกู กูก็รู้ กูคิดว่าตัวเองมันไม่น่าจะสู้กับใครได้ มึงเข้าใจกูไหม นั่นแหละแค่ clean up กูว่านี่มันแน่แต่แฮกแน่ เฮ้ย ยาสติงนี่หว่า speed ก็มาว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ โอ้โหผมตายแน่ๆเลยดูเชิงเลยน่ะ เอื้อ โอ้เหลือกี่หัวใจวะเนี่ยโอ้โหเหลือไม่กี่หัวใจ อุ้ยอุ้ยอุ้ยปาบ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 ไอ้นี่มันติดสเต็งนี่ว่ะมัน เรียบร้อยไอ้นี่ชนะ เอ้ย ก็นะครับขอขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับผมเจอกันใหม่ part หน้านะครับสวัสดีครับ